ได้เวลาออกงานของคุณแม่ซาร่า คาซิงกินีทั้งที งานนี้คุณแม่ลูกสองยังสวย หุ่นเป๊ะไม่เปลี่ยน แต่งานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่คุณแม่ซาร่าเท่านั้น แต่มันยังเป็นการซ้อมออกอีเวนต์ของลูกสาวน้องเอมิลี่ด้วยค่ะ ฉายแววลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะคะลูกสาว เจ๊จะดันให้ปาดงานนางเอกตัวท็อปให้หมดไปเลย
เอมิลี่ โอเค
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ